พอเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะก็อยู่ร่วมกับนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามแล้วก็อยู่ในร่วมการดะวะห์การเผยแพร่ตลอดนะฮะแสดงว่าเขาก็เผยแพร่ดะวะห์ในกลุ่มยินเหมือนกันฮามะเนี่ยนะฮะก็คงจะเผยแพร่ดะวะห์เรียกร้องยินให้มาสู่อิสลามด้วยเหมือนกันฮามะก็เล่าให้ฟังต่อ นะครับว่าและก็เช่นเดียวกันฉันก็อยู่กับนบีฮูดอะลัยฮิสสลาม ฉันก็ได้ศรัทธาต่อฮูดอะลัยฮิสสลามนะฉันก็ได้อยู่กับฮูดอะลัยฮิสสลามในมัสยิดของเขาฉันก็อยู่ในการดะวะห์ในการเผยแพร่ศาสนา นะแล้วก็จนกระทั่งว่าท้ายที่สุดนะครับ เราก็ร้องไห้นบีก็ร้องไห้ให้กับกลุ่มชนของท่านวะอับกานีแล้วก็ทำให้ฉันร้องไห้ด้วยนะครับซึ่งการร้องไห้ตรงนี้ก็เหมือนที่ผมบอกพี่น้องไปว่าร้องไห้จากการเป็นผู้ปฏิเสธฝ่าฝืนดื้อดึงหรืออาจจะร้องไห้ เนื่องจากว่ากลุ่มชนได้ถูกทำลายไปนะครับร้องไห้แต่ไม่ได้ร้องไห้เสียใจว่ากลุ่มชนตาย แต่ร้องไห้เสียใจที่ว่าทำไมไม่ศรัทธาในอายะกุรอานเนี่ยนะครับที่บอกว่าฟะไกฟะอาซาอาลากอมินฟาซิกีนะบรรดานบีเนี่ยเวลากลุ่มชนของท่านถูกทำลายเนี่ย ท่านก็จะผินหลังให้กับกลุ่มชนที่ถูกทำลายล้างแล้วก็บอกว่า จะให้ฉันเสียใจกับกลุ่มชนที่ปฏิเสธได้อย่างไรนะครับ บางคนก็พูดไปแบบว่าคือเสียใจนะไม่ได้เสียใจกับการเสียชีวิตของบรรดากลุ่มชนแต่เสียใจว่าทำไมไม่ยอมรับนะเหมือนนบีฮูดเองเนี่ยนะฮะนบีซอและห์เองเนี่ยเวลาท่าน เห็นประชาชาติโดนทำลายล้างท่านเดินออกมาแล้วเนี่ยตามคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับท่านบอกว่า แล้วก็อับลักตุกุมลิซาละติร็อบบีวะนะซอฮตุละกุมนะครับฉันก็บอกแล้วนะฮะในเรื่องของคัมภีร์ต่างๆข้อเตือนต่างๆจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮีต่างๆที่ลงมานะครับวะนะซอฮตุกุมและฉันก็เตือนพวกท่านแล้วนะฮะ ฉันก็เตือนพวกท่านแล้วนะครับแล้วก็ฉันจะอยู่กับพวกท่านได้อย่างไร จะอยู่กับพวกท่านนะฮะได้ยังไงหรือว่าฉันจะเสียใจกับการจากไปของพวกท่านได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นบรรดานบีที่พูดไว้นะครับ อันนี้พอเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะก็เล่าให้ฟังต่อ และฉันก็ได้อยู่กับนบียากูบ นะครับได้อยู่กับฉันเคยไปเยี่ยมนบียากูบนะฮะแล้วก็ฉันเคยอยู่กับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามตอนที่ท่านนั้นเป็นคนที่ดูแลเรื่องของเสบียงอาหาร นะครับก็คือเป็นไปอยู่ใกล้ชิดนั่นแหละนะไปอยู่ใกล้ชิดไปละหมาดด้วยไปอะไรด้วยเนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วว่ากุนตุอัลกออิลยาสฟีอัลดียติฟิลอัลดียฉันเคยเจออิลยาสนบีอิลยาสอะลัยฮิสสลามในหุบเขาด้วยนะครับว่าอานะอัลกอฮุลอาและก็ตอนนี้ฉันก็ยังเจอนบีอิลยาสอยู่นะครับแต่จากสายรายงานตรงนี้เนี่ยนะฮะถ้าซอเฮียเนี่ยแสดงว่านบีอิลยาสก็ยังมีชีวิตที่ยืนยาวนะครับยังไม่เสียชีวิตยังมีการเจออยู่วะอินนีละกีตุมูซาและเช่นเดียวกันฉันก็เจอมูซาอะลัยฮิสสลามด้วย ฮามาบอกฉันก็เจอมูซาด้วยนะครับฟาอัลละมานีมินัตเตารอ มูซาก็ได้สอนคัมภีร์เตารอให้กับฉัน นะว่าอัลลอฮ์ได้สั่งอะไรบ้างว่าก็ละอิงกุนตะละกีตะอีซา นะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะฮะ อินอันตะละกีตะอีซาฟักริฮิมินนีอัสสลามมูซาอะลัยฮิสสลามก็ได้บอกกับฉันว่าถ้าหากว่าเธอเนี่ยนะเจออีซาอะลัยฮิสสลามก็ฝากสลามไปให้ฉันจากฉันด้วยคือนบีมูซาบอกฮามาว่าถ้าเจออีซา ฝากสลามไปฉันไปให้กับอีซาด้วย แสดงว่าในคัมภีร์เตารอก็มีการบอกว่าจะมีนบีมาอีกท่านหนึ่งที่ว่าเป็นคนที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ อะไรเยอะแยะในเรื่องของปาฏิหาริย์ต่างๆใช่ไหมให้คนตายฟื้นคืนชีพได้รักษาโรคต่างๆได้นะสามารถที่จะปั้นก้อนดินเป็นรูปนกเสร็จแล้วก็เป่าให้นกนั้นกลายเป็นนกจริงๆได้ แล้วก็บอกว่าฝากสลามให้ฉันไปด้วยวะอินนีละกีตุอีซาและฉันเจออีซาจริง นะครับและฉันก็ได้เอาสลามของมูซามาให้อีซาและก็แท้จริงอีซาก็ได้กล่าวกับฉันว่าอินอันตะละกีตะมุฮัมมัดัน อีซาก็ได้บอกกับฉันเหมือนกันนะครับบอกว่าถ้าหากว่าเธอเจอมุฮัมมัดเนี่ย นะครับฟะอักริฮิมินนีอัสสลามให้บอกกับมุฮัมมัดด้วยว่าฉันฝากสลามถึง อัลลอฮฺอักบัรนบีอีซาอะลัยฮิสสลามก็ฝากสลามถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ก็ละฟาร์ซะลารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไอนัยฮิวะบะกาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอได้ฟังว่านบีอีซาฝากสลามมานบีก็มีน้ำตาคลอนะครับน้ำตาคลอนะฮะร้องไห้ก็คงจะดีใจนะครับซาบซึ้งกับท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามนะที่นึกถึงท่านแล้วก็สลามท่านมานะครับซุมมาก็ละอะลาอีซาอัสสลามุ นะครับมาดามัตอัตตุนยานะครับก็ท่านก็ตอบรับสลามแล้วบอกว่าขอให้อีซาอะลัยฮิสสลามได้รับความสันติด้วยนะครับตราบเท่าที่ว่าดุนยานี้ยังคงอยู่ ว่าอะลัยกายาฮามาและก็ฮามาเอ๋ยนะครับก็ขอให้เจ้าได้รับความสันติด้วย ฮามาก็เลยบอกว่าโอ้รอซูลลอฮ์ ขอให้พระองค์ทำในสิ่งที่ว่านบีมูซาเคยทำกับฉันนะครับฟะอินนะฮูอัลละมะนีมินัตเตารอ แท้จริงมูซานั้นได้สอนฉันถึงสิ่งที่อยู่ในเตารอในคัมภีร์เตารอ นะครับก็เลยบอกว่าโอ้รอซูลลอฮ์นะครับอัลลิม นะครับขอรอซูลลอฮ์น่ะสอนอัลละมันสอนฉันเหมือนกับที่อะไรนะฮะ เหมือนกับที่นบีมูซาเคยสอนฉันนะครับ ฟะอัลละมะฮูรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็ได้สอน นะสอนหามาหลายๆเรื่องเลยสอนอะไรบ้างนะสอนซูเราะห์ อัลมุรสลาตนะครับวัลมุรสลาติอุรฟะนะครับก็เป็นซูเราะห์มุรสลาตวะอัมมะยะตะซาลูนแล้วก็สอนในซูเราะห์อัมมะยะตะซาลูนในยุคที่30ใช่ไหมครับ แล้วก็วะอิดัชชัมซุกูวิรัตแล้วก็สอนในซูเราะห์ อิดัชชัมซุกูวิรัตนะครับแล้วก็ มุอาวิซะเตนแล้วก็สอน ซูเราะห์ กุลอูซุบิร็อบบิลฟะลักใช่ไหมฮะกุลอูซุบิร็อบบินนาสนะครับ แล้วก็วะกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดแล้วก็สอนกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดนะครับก็สอนอายะห์กุรอานหลายหลายเรื่องนะครับหลายๆอายะห์กุรอานนะครับวัลลอฮุอาลัมนะฮะวัลลอฮุอาลัมก็ละอิรฟะอิลัยนาฮาจะตะกยาฮามะโอฮามะเอ๋ยก็เจ้าต้องการอะไรก็บอกเราได้ นะครับต้องการอะไรก็บอกมาได้ นะครับก็คือหมายความว่านบีก็ รู้สึกว่าเป็นยินที่ดีเป็นยินที่เตาบัตแล้วก็กลับเตือนกลับใจดีนะครับแล้วก็อย่าลืมว่ามาเยี่ยมเราอีกนะ อย่าลืมมาเยี่ยมเราอีกนะครับก็คือนบีสอนไปเสร็จฮามะก็นั่งฟังเสร็จนะครับก็ไป ฟะกุบิดอรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เสียชีวิตโดยที่ว่าเราก็ไม่ได้เจอเขาเลย คือฮามามาครั้งเดียวนะผู้รายงานตรงนี้คือท่านอุมัรเนี่ยนะบอกว่า ฮามาเราก็เจอเขาแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวจริงๆนะครับแล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตไปก็ไม่เจอเขาเลย นะครับฟะลัสตุอัดรีอะฮัยยุน ฮุวะอัมมะยิตุน ฉันก็ไม่รู้เลยว่าฮามาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้วสายรายงานตรงนี้นะครับอย่างที่บอกพี่น้องว่าอุลามะส่วนใหญ่ก็บอกว่าเป็นหะดีษที่ดออีฟนะครับสายรายงานใช้ไม่ได้ นะแต่ก็มีอุลามะบางคนที่บอกว่าเป็นหะดีษที่ฮัสซันนะวัลลอฮุอาลัมนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราพอจะเข้าใจว่าอิบลิสเองนะฮะสามารถกลับตัวกลับใจได้ ลูกหลานอิบลิสก็สามารถกลับตัวกลับใจได้นะครับแต่ว่าอิบลิสไม่กลับใจ แต่ลูกหลานอิบลิสนั้นกลับใจนะครับกลับใจเป็นยินที่ดีได้เหมือนกันนะครับก็วัลลอฮุอาลัมนะครับ